มาครับผมมี Toyota Revo เทาดำนะครับ ตัวนี้นะได้เป็นตัว สอง สี่ Entry นะครับอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะคันนี้เลขไมล์วิ่งหลักหมื่นคุณผู้ชม สภาพสวยกริบนะ แต่งเท่แต่งมาคมนะครับ Mini Rocco คุณผู้ชม สภาพสวยคมทั้งคันนะครับล้อแม็กเน่แต่งมาให้เรียบร้อยครบนะ เข้ากันกับสีเทาดำแบบสุดๆครับผม สีมุมเหลี่ยมตัวรถบอกเลยว่าดูดีนะครับ ที่จับเป็นโครเมียมนะพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ไปแบบครบๆตัวนี้เกียร์ออโต้คุณผู้ชม สุดยอดของความคุ้มเบาะได้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ เลขไมล์วิ่ง หกหมื่น เท่านั้น ใครชอบใครสนใจกำลังตามหาสีนี้อยู่ ควรดูคลิปนี้ให้จบครับผม บอกเลยว่าตัดสินใจได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับหรั่งอีกแล้วนะครับ ที่ช่องหรั่งรถกระบะมือสองนะ บอกได้เลยว่านะครับวันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มการรอคอยนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาสีเทาดำนะ จัดคันนี้ได้เลยครับผมดูดิ สภาพภายในนะครับใหม่เอี่ยมเลยคุณผู้ชม ตัวนี้แรกเข้านะครับผม ตัวเบาะนี้ได้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ จบราคาขายนะบอกเลยว่าคุ้มๆ เอาไปใช้กันยาวๆได้นะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับผม ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยหน้าจงหน้าจอไปพร้อมนะ สภาพดูดีสุดนะครับ ได้เป็นสีเทาดำครับผมลงแม็กเรียบร้อยครบๆนะครับ กระจังด้านหน้าได้เป็นแบบ Mini Rocco นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะ โอ้โหเท่รถปีเดียวคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าออปชันที่ควรจะมีนะ ภายนอกภายในเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผม บอกเลยนะครับว่าช่องผมนะพยายามคัดสรรรถเกรด A นะครับแรกเข้าและหลังสปานะครับ เอามาให้ชมกันแบบว่าครบๆนะ เอาให้ดูกันแบบว่าทุกซอกทุกมุมนะครับ ตั้งแต่เข้าใหม่นะครับ ไปจนถึงหลังสปาครบจบพร้อมขายเนาะตอนนี้ผมมารีวิวแรกเข้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมริ้วรอยตรงไหนนะครับ ช่วยผมดูด้วยนะว่ามีเยอะแค่ไหนนะผมเท่าที่ดูรอบคันแล้วผมว่าไม่เยอะเลย ตัวนี้ถือว่ามาแบบสภาพสวยกริบเลยนะครับ ตัวนี้กรอบโคมไฟหน้านะดูดิ สวยคมตาโลโก้รีโวไฟครบนะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับกระจังด้านหน้านี่มาแบบคมสวยนะ ตัวนี้แบบว่าเหมือน Rocco เลยคุณผู้ชม ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปครบนะครับตาโลโก้โตโยต้าบอกเลยว่าชัดเจน ในส่วนของตัวช่องลมนะครับรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับตัวกระจังด้านหน้านี่สวยคมมากๆนี่ กรอบโคมนะครับใสกริกทั้งสองฝั่งนะครับตะเข็บด้านข้างนี่รอยอ้ารอยแตกไม่มีเลยนะครับในส่วนของตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับบอกเลยว่าดูดีทั้งสองฝั่งนะโอ้โหผมว่าตัวนี้ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรแล้วนะพร้อมตั้งขายได้เลยนะเดี๋ยวรอหลังสปานะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูแบบครบๆอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีร้านทำสปาขัดเคลือบสีให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผม ตัวโช้คตามสีโรงงานครบๆนะหัวหนุ่งหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขครับผมแล้วส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยโอ้โหนี่เป็นไง สวยจัดเลยนะคุณผู้ชม แม็กได้เป็นขอบ สิบแปด นะ นี่แม็กได้เป็นขอบ สิบแปด เลย นี่สวยสดงดงามนะครับ ตัวนี้ มาสวยกริบเลย ตัวแม็กนี่ผมชอบตัวนี้มากกว่านะ เพราะว่าตัว Entry เดิมมันจะเป็นสีออกเทาเนาะ สีเทาลมดำนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าสวยกว่าเลยนะ บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ครับผมนี่คมกริบเลยนะสำหรับตัวบันไดข้าง สภาพดูดีมากๆ สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าใสกริกตาโลโก้ Hilux มีไปครบๆกระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้ซุ้มลงซุ้มล้อนะ คุณผู้ชมดูได้นะครับผม สภาพดูดีมากๆ ไร้ริ้ว ไร้รอย ไร้ที่ติครับผมนี่ เป็นไง สีสวยนะ รักยง รักยิ้มไม่มีให้เห็นครับผม เป็นไง ล้อแม็กนี่คมกริบสติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับ สุดยอดของความหล่อนะคุณผู้ชมนะ ล้อมงล้อแม็กนะ ใสๆสภาพอย่างสวย ที่จับโครเมียมครับผม มาพร้อมตัวกันศาสตร์ของโตต้าแท้ๆนะตัวนี้ กันศาสตร์ของโตต้าแท้ๆเลย ตัวเนื้อฟิล์มทุกอย่างนะ ผมบอกเลยว่าไม่มีฟองอากาศเลย ตัวนี้ยังสมบูรณ์ตาคุณผู้ชม พวงมาลัยนะครับ สภาพดูดีคอนโซลคอนโซลนะครับ ผมบอกเลยว่าใหม่กิ๊กคุณผู้ชม หัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เนาะดูดิติดไฟมาด้วยนะครับ ambient light นี่ ambient light นะครับ เป็นไง ไฟสวยด้วยนะคุณผู้ชม หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะแน่นอนนะครับ นี่ตะขงตะเข็บด้านข้างนะครับ สภาพดูดีมากๆ แผ่นเพจนะครับผมระบุด้วยเครื่องถังปีผลิตแบบชัดเจนนะ นี่เป็นไง หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ ตัวนี้ บานพงบานพับนะครับ เดิมแท้โรงงาน บานพับเดิมแท้โรงงานนะครับ หัวนุ้งหัวน็อตนี่คมกริบเลย สภาพดูดีสวยสมบูรณ์ครับผม แผงประตูสวยสดงดงามนะครับ มาพร้อมหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะ หุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับนี่เห็นไหมสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปก็ครบ หัวนุ้งหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขเลยครับผม ไม่คาร์ดบอกเลยว่าคมชัด ตัวนี้สภาพดูดีคุณผู้ชม ใช้ยาวๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลย ตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังแน่นๆสวยๆตึงๆนะ เดินด้วยด้ายสีแดงครบๆนะครับ เห็นไหม สวยสดงดงามนะผมนี่เป็นแบบ diamond cut ทั้งคัน แถมผ้ายางเดิมมาด้วยนะครับผมให้ผ้ายางเดิมมาด้วยฝ้าด้านบนยันเจิมไม่มีนะครับ นี่ฝ้าด้านบนนะ สวยงามนะครับ สวยงาม หัวนงหัวนอนนี่คมกริบนะครับบานพับทุกอย่างบอกเลยว่าชัดเจน ไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนนะครับ พร้อมแต้มสีจากโรงงานไปก็ครบ แผงประตูทุกอย่างบอกเลยว่าคมกริบนะครับ พร้อมสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบเครื่อง เมคองเมคอาร์ตนะครับ บอกเลยว่าชัดเจนสุดนะครับผม สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าดูดีคุณผู้ชมนี่ล้อมงล้อแม็กนะครับ คมกริบทุกล้อแน่นอนเดี๋ยวผมพาดูทุกล้อเลยไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับตัวยางนี่บอกเลยว่าปีใหม่นะ สองพันยี่สิบสามครับผม ดูเนื้อเนื้อยางดิ ดอกนี่แน่นเปี้ยนะครับ ดอกนี่แน่นเปี้ยเลยคุณผู้ชม โหนะ สุดจะดูดีนะครับคันนี้หมุดเหมือนทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวคัสซีนะครับผม หัวนงหัวน็อตนะ บอกเลยว่าคมกริบ นี่เห็นไหม บอกเลยว่าคมกริบนะครับผม นี่ มาสุดมาคมอีกหนึ่งคันนะครับใครชอบใครสนใจนะ จับจองด่วนๆนะสติกเกอร์ Prerunner เห็นไหมมาครบเลย ไฟท้ายนะครับรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีนะครับกันชงกันชนด้านหลังบอกเลยว่าสวยคมคันนี้นะครับตาโลโก้โตต้าคมชัดนะครับ ตาโลโก้โตต้าคมชัดนะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะครับ สภาพดูดีสมบูรณ์ตานะคุณผู้ชมนะ นี่เห็นไหม ไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมที่จับด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับสภาพสมบูรณ์นะตาโลโก้ Hilux นะครับไฟท้ายไม่มีรอยบิ่นรอยแตกรอยร้าวรอยหักเลย นี่ตาโลโก้รีโวนะครับมีปลายบาบครบๆหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขครับผมเมคอาร์ตบอกเลยว่าชัดเจนนะครับหัวนุหัวน็อตนี่คมกริบคุณผู้ชม หัวน็อตนี่คมกริบ แผงกระบะด้านหลังนะครับผมสวยสดงดงามรอยทรงรอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงานเลย ไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างบอกเลยว่าชัดเจนนะ แม็กไรเนอร์นะครับตาโลโก้โตโยต้าคมชัดนะครับผมสภาพสมบูรณ์เลยนะคุณผู้ชมตัวนี้ได้เป็นแม็กไรเนอร์นะครับที่เป็นแบบว่าอ c เซสซอรี่โตต้านะถ้ามีตาโลโก้โตต้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ได้ของเดิมๆเลยนะ แล้วส่วนตัวช่วงล่างนะครับผมคัสทรงคัสซีมีปลายแบบครบๆเห็นไหม ยางอะไหล่มีมาครบนะครับผมตัวนี้นี่ มาคมเลยนะคันนี้นะครับ สุดจะหล่อนะ ช่วงล่างสนงสนิมไม่มีเกาะคุณผู้ชมสวยสดงดงามนะครับผมแหนบเดิมนะครับผมโช้คเชิร์กเดิมหมดคุณผู้ชมบอกเลยว่าเอาไปใช้คุ้มๆนะครับผม สติกเกอร์สติกเกอร์ทุกอย่างมีแบบครบๆนะตัวนี้ทั้งสองฝั่งเลย ในตัวตัวซุ้มล้อเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยสักนิดนะครับผมช่วงล่างนะครับผมคัดทรงคัดซีนะเลขตัวถังทุกอย่างบอกเลยว่าคมชัดนะครับ คมชัดนะคุณผู้ชมนะ เห็นไหมกระโหลกซุ้มล้อนะครับด้านบนมีรอย อ่าเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เดี๋ยวล้างทำสปาขัดเคลือบสีชุดใหญ่อีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้แรกเข้าเนาะผมก็เลยขออนุญาตมารีวิวก่อนนะเพราะว่ากลัวขายไม่ทันจริงๆนะครับสำหรับสีเทาดำเนี่ย เข้ามาไม่ได้เลยคุณผู้ชมถ้าเข้ามาปั๊บเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่า ไปทุกรอบนะครับ เข้ามาปั๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าไปทุกรอบนะครับ สภาพดูดีมากๆนะสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับบอกเลยว่าคมกริบ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังแบบว่าแท้เดิมโรงงานนะตัวนี้นะครับเบาะแน่นเบาะตึงนะครับตัวนี้เบาะใหม่ๆเลยนะ นี่เดินด้วยด้ายสีแดงครบๆนะครับฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมแน่นอนดูดีสุดนะครับสภาพสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในนะครับครบเครื่องคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับตัวนี้สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนี่ เป็นไง สวยไหม สวยนะครับ หัวนุ่งหัวน็อตนี่คมกริบเลย เอาไปใช้งานกันยาวๆนะคุณผู้ชมนะ แผงประตูนะครับ หัวน็อตนี่บอกเลยว่าสุดยอดของความสวยนะครับคันนี้พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับ มาพร้อมหน้าจอครบๆนะครับผมตัวนี้นี่ หัวกงหัวเกียร์นะครับใสกริกนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานคุณผู้ชม ตัวนี้ผมว่าไม่ใช่แท้เดิมนะ ตัวเอ็นที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเบาะผ้าเนาะตัวนี้เป็นเบาะหนังที่หุ้มเข้ามานะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงครบๆนะ หมอนรองหัวทุกอย่างคมกริบเลยคุณผู้ชม เบาะแน่นเบาะสวยเบาะตึงๆนะครับ ตัวแผงประตูทุกอย่างบอกเลยว่าคมกริบนะครับ สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบ ถือว่าสมบูรณ์แบบสุดๆนะครับคันนี้ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะ วิ่งไปที่ หกหมื่นโลนะครับ วิ่งไปที่หกหมื่นโลนะฮะหกหมื่นสามพันกิโลคุณผู้ชม ถือว่าวิ่งน้อยมากนะ เลขไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่นเท่านั้นเอง ถือว่าแบบว่าเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยผมบอกว่ายังคุ้ม อยากบอกว่ายังคุ้มนะครับนี่ คอนโซลคมกริบนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะ พร้อมตาโลโก้โตต้ามาชัดมาคมครับผม โอ้โหแน่เป็นไง สุดจะหล่อนะครับ สุดจะหล่อ โหนี่หน้าจอมีไปครบๆนะครับคันนี้ พร้อมนะครับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะ Android Auto ใช้งานได้นะคุณผู้ชมนะ Bluetooth นะครับ วิทยุทุกอย่างใช้ได้หมดเลย สำหรับตัวจอนี้นะ ของโตต้าแท้ๆด้วยนะครับ ตัวแอร์ฉ่ำแอร์เย็นครับผม หัวเกียร์นี้บอกเลยว่าใสกริกนะครับ Eco Mode Power Mode มีไปแบบครบๆนะ หัวกงหัวเกียร์บอกเลยว่าดูดี Airbag นะครับผม ไฟติดนะคุณผู้ชม นี่ cool box กล่องเก็บความเย็นในรถมีไปเรียบร้อยครับผม เก๊ะใส่ของนะกว้างขวางนะครับ สภาพสวย แอร์บงแอร์แบ็กนะครับมาแบบครบเครื่อง สภาพสมบูรณ์ตานะครับแอร์แบ็กนี่มาแบบ สาม จุดเนาะรู้สึกว่าน่าจะ สาม จุดนะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับพวงมาลงพวงมาลัยนี่สวยกริบเลย ในส่วนของตัวม่านบังแดดนะครับ ตัวนี้เป็นไง ดูดีไหมคุณผู้ชม ม่านบังแดดนี่แบบว่าสภาพสวยมากๆ สภาพสวยมากนะครับ กระจกนะครับผมบอกเลยว่า อ่า ฝั่งเนี้ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับสำหรับตัวกระจกนะบอกเลยไม่มีไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะ ตัวนี้นะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานครบๆก็ที่ใส่แว่นนะคงมาตรฐานนะครับของ รีโว่เนาะแล้วก็ไฟเฟยทุกอย่างติดหมดนะคุณผู้ชมเฮ้ ไฟติดหมดนะ รู้สึกว่าเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี มามั้งนะครับเนี่ย เห็นไหม สวยมากเลยนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่ชอบสีเทาดำนะครับ ลองตัดสินใจดูนะ คันนี้นะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะ ได้ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย และราคาสวยๆนะ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เอาไปใช้กันคุ้มๆคุณผู้ชม คันนี้นะครับ ผมว่าใช้ได้อีกยาวๆแน่นอน ตาโลโก้ Hilux นะครับผมตัวซุ้มล้อทุกอย่างไปแบบครบๆล้อแม็กเนี่ยสภาพอย่างสวยเลย ซุ้มล้อนะครับคมกริบนะหมุดเหมือนทุกอย่างแท้เดิมโรงงาน ตัวโช้คนะครับมีไปแบบครบๆนะ พร้อมปีกนกชัดเจนนะ สวยงามนะครับ เดิมแท้โรงงานแน่นอน ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ และด้วยตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ ทุกอย่างบอกเลยว่าคมสวยบันไดข้างสมบูรณ์ตาคุณผู้ชม บันไดข้างสมบูรณ์ตา สภาพดูดีนะครับ เอาไปใช้ยาวๆเนี่ยผมว่าคุ้มแน่นอนครับผม กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวครบๆเลยทั้งสองฝั่ง สวยสดงดงามแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนตัวห้องเครื่องเนี่ย หาที่ติยากเลยคันนี้นะครับ หัวนุ้งหัวน็อตไม่มีแกะนะ หัวน็อตไม่มีแกะนะครับ เป็นไงเครื่องยนต์นะครับเป็น สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะครับ ตัวนี้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับผมบอกเลยว่านะเอาไปใช้อีกยาวๆได้เลยคุณผู้ชม แล้วเป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะ ใช้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับเครื่องเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่เรารู้กันเนาะยิ่งตัวปัจจุบันก็ยังใช้ตัว สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power อยู่เลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เครื่องยนต์ค่อนข้างเนียบเลยนะ นี่เห็นไหมท่อองท่อแอร์นะครับ สายไฟทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่าใหม่หมดจดคุณผู้ชม ใต้ห้องเครื่องนะครับ สนงสนิมไม่มีเกาะนะ สภาพสมบูรณ์ตานะครับ หัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบนะครับคันนี้ หม้อลมเบรกนะครับ สวยใสนะครับคุณผู้ชม เอ บี เอส มีไปครบๆนะ พร้อมแต้มสีจากโรงงานนะครับ ฝั่งแก้มในรอยซีลแท้เดิมโรงงานนะครับผมเมคงเมคงานทุกอย่างบอกเลยว่าชัดเจนนะครับและส่วนตัวเบ้าไฟหน้านะครับผม นี่เห็นไหมสวยกริบนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับ หัวนงหัวน็อตนี้บอกเลยว่าคมๆ แอล อาร์ มีไปแบบครบๆหมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะ และส่วนตัว คิว อาร์ code นะครับแต้มสีโรงงานครบๆนะครับ ตัวนี้ แอล อาร์ มีกันไปแบบครบๆนะ หมุดหมดทุกอย่างชัดเจนคุณผู้ชม เบ้าไฟหน้านี่สวยกริบนะ ฝาโป่งฝาปิดทุกอย่าง บอกเลยว่าคมจัดๆเลย อันนี้เป็นแบบสำรองนะ แบตเดิมมันหมดนะคุณผู้ชมนะ ที่เราเอาเข้ามาเนาะก็เลยจัดให้นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวอันนี้ผมเปลี่ยนแบตให้ใหม่ด้วยนะครับผมเอาไปคุ้มๆนะครับ หัวน็อตหัวน็อตแผงประตูฝั่งตรงฝั่งแก้มทุกอย่างนะคมกริบเลยคุณผู้ชม เมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะ รอยทรงรอยซีลนะครับ คมสุดๆเลย หัวกะโหลกนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยเคาะนะครับผม ในส่วนของตัวฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ เบ้าชงเบ้าโชงนี่บอกเลยว่าคมกริบคุณผู้ชม นี่เห็นไหม สวยจัดเลยนะ ทุกท่อนะ ไม่ว่าจะท่อยางนะครับ ท่อพลาสติกนะ ทุกอย่างเลยนะครับ ใหม่กิ๊กเลยคุณผู้ชม ไม่มีรอยแกะรอยแงะ รอยงัดไปไหนแน่นอน หัวน็อตนะครับผมฝั่งแก้มนี่คมกริบนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงบอกเลยว่าสวยสดงดงามนะเมคงเมคอาร์ตบอกเลยว่าชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เมคองเมคอาร์ตนะครับคมจัดๆนะครับคันนี้ไม่มีแบบสักนิดเลยนะ ผิดพลิ้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับ ติดไปครบๆคุณผู้ชม ติดไปครบๆนะครับ มาพร้อมหัวนงหัวน็อตนะ คมกริบเลย หัวน็อตนี่คมกริบเลย คมจัดนะคุณผู้ชมนะ สภาพดูดีมากๆนะครับผมเมกงเมกงานนี่ชัดเจนนะ ปั๊มตาโตต้านะครับ มีไฟแบบครบๆนะครับผมตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงนะ ตัวฉนวนกันความร้อนนะครับ บอกเลยว่าครบสมบูรณ์นะหมุดเหมือนทุกอย่างอยู่ครบนะ เนี่ยเห็นไหมคานด้านหน้านะครับ พลาสติกนะครับหุ้มด้านหน้าทุกอย่างนะบอกเลยว่าคมสวยสุดๆนะครับหมุนเหมือนทุกอย่างมาครบหมดคุณผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่หรั่งขออนุญาตแนะนำนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ตาคุณผู้ชมนะสมบูรณ์สุดๆนะครับ แล้วสวยมากๆนะครับสำหรับสีตัวรถรอบคันนะครับล้อมงล้อแม็กนะ ฟิล์มติดแล้วรอบคันพร้อมกันสาดไปแบบครบๆที่จับเป็นโครเมียม ใครชอบใครสนใจนะครับ รีบติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผมหรือสามารถแอดไลน์เบอร์หรั่งได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ สามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะ ผมอยู่สี่แยกมินบุรีกรุงเทพนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งรุ่นนะครับผมที่น่าสนใจเลยคุณผู้ชม สองจุดสี่ Entry นะครับ บอกเลยว่ามีไปครบๆหมดแล้วด้วยนะ ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น และเลขไมล์วิ่งเพียง หกหมื่น โล รีบจับรีบจองจองให้ทันจองให้ไวคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าคันนี้เอาไปใช้งานยาวๆเนี่ยเกินคำว่าคุ้มแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวหรั่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมสามารถโอนจองออนไลน์ได้เรามีไฟแนนซ์นะครับผมวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะครับสามารถเอารถสไลด์นะไปส่งถึงบ้านได้เลยครับผมผมบอกเลยว่าจัดกันให้แบบคุ้มๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกับหรั่งใหม่ได้แน่นอนนะครับผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ